นี่ค่ะมือปิ้งอันดับสอง
เอาไม้กี้เอาเหนียวมาใส่
มือปิ้งอันดับสอง
มันสุกแล้วเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเนี่ยแม่เอ๊ะมาตอนจะบอก
มีสองเตา
เดี๋ยวนี้มีซี
ติดแล้วนะ
บอก
อันดับหนึ่งว่าซั่นว่า
เอากี้
ฮะ
ลุกแล้วเอา หาแอร์
ใส่อย่างเดียวแหม อีสิบอกลุงศักดิ์มาจัดการเจ้าอยู่
นี่ที่ถูกไปใส่
เอาถ่ายส่วนบอกให้ถ่ายคลิปให้เจ้าโอเบิง
อะไรกูไกลๆ
มาเด้อ
เพื่อผู้ใดอยู่ภูกระดึงกะกินมาม่าไป
สบายดีครับ
ใครอยู่ภูกระดึงก็กินมาม่าไปนะคะ มันจะอร่อย
<laughs> ตำส้มอะ ปลาเผา
มันใส่ละมันน่ะ
อะมันบ่อยู่
เอาเลยค่ะ พี่อั่งเปา
มาหอดได้เหิงไงชื่น
เข้ามาตั้ง เมื่อวานนี่บอกเมื่อวาน
ผู้ใดเจ้าหัวเตี๋ย
อืม <laughs>
โอ้ มากินเนี่ย กุ้ง โลละสี่ร้อยห้าสิบ มามามา
เขาอัดวิดีโอแม่นแต่
เนี่ย มา
โอนทั้งไหนเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ไอ้
เอามา